ช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เกิดขึ้นนะคะโดยกลุ่มนักดำน้ำค่ะแล้วก็อาสาสมัครนะคะซึ่งก็เป็นอาสาสมัครกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะที่เขาได้ร่วมกันดำน้ำเก็บขยะในแนวปะการังที่อ่าวป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับ
กลุ่มนักดำน้ำนะคะรวมไปถึงอาสาสมัครกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกว่า 300 คนได้ร่วมกันเก็บขยะใต้ทะเลค่ะบริเวณแนวปะการังอ่าวป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตภายใต้โครงการ Go Green Active ค่ะเป็นกิจกรรมดำน้ำเพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูปะการังโดยการสนับสนุนของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งจัดขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นการส่งผลทำให้เรื่องของสุขภาพนะคะสร้างจิตสำนึกให้กับนักท่องเที่ยวประชาชนผู้ประกอบการในการลดปริมาณของขยะนะคะแล้วก็ยังเป็นการช่วยเรื่องของลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ให้เห็นถึงคุณค่าการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีจิตสำนึกพร้อมทั้งสร้างทัศนคติในการใช้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ต้องบอกนะครับว่ามีนักดำน้ำแล้วก็อาสาสมัครของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในครั้งนี้นะครับจำนวน 115 คนร่วมกันดำน้ำนะครับทั้งหมด 60 จุดครอบคลุมพื้นที่แนวปะการัง 400 ไร่ในพื้นที่อ่าวป่าตองของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เก็บขยะนะครับช่วยกันซ่อมแซมแนวปะการังและก็เครื่องมือการทำประมงที่ทำให้ทรัพยากรทางทะเลนั้นเสียหายครับโดยการเก็บขยะในครั้งนี้เนี่ยก็ได้มากถึง 2,000 กิโลกรัมนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะประเภทเชือกอวนแล้วก็ขยะประเภทอื่นๆซึ่งขยะในประเภทนี้นะครับทางด้านของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ไม่ได้ส่งไปให้ EFJ นะครับในไปนำไปรีไซเคิลเนื่องจากว่าไม่สะอาดพอนะครับต่อกระบวนการรีไซเคิลครับ